สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาทำผัดตับใส่หน่อไม้นะคะ อันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ ก็มาลองมาชิมกันดูนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ เราก็ไปเตรียมวัตถุดิบกันเลย มีตำกระเทียมนะคะ แล้วก็ใส่พริกเนาะ แล้วก็ตำให้ละเอียดนะคะ แล้วเราก็เอาไปผัดในกระทะเนาะ ก็ ใส่กระทะลงไป ที่พากเสียงเอาเพราะว่าเสียงมันดังมากเลยนะคะ ในกระทะเนาะ เวลาเราผัด มันดังก็เลยตัดออกไปนะคะ ก็ตับเนาะ แล้วก็ฝานให้เป็นชิ้นนะคะ หั่นให้เป็นชิ้นเนาะ แล้วก็ เราก็ผัดกระเทียมให้มันหอม แล้วเราก็เอาตับใส่ลงไปนะคะ นี่นะคะ แล้วก็ เอาตับใส่ลงไป แต่ก็อย่าไปคนมากนะคะ เพราะว่า มันจะทำให้คาวเนาะ ก็ให้มันสุกสักฝั่งนึงก่อน แล้วก็ผัดนะคะ นี่นะคะ เราก็คนไปเลยนะคะ ก็คนคนให้มันสุกเนาะ นี่นะคะ เราก็คนไปให้มันสุก เนาะ แล้วก็คนไปให้มันสุก แล้วก็ ลองดูถ้าว่ามันสุกแล้วเราค่อยคนไปอีกให้มันสุกนะคะ นี่ มันก็เริ่มสุกแล้วนะคะ นี่ก็เริ่มสุกเนาะ เราก็กลับให้มัน ให้มัน เช็คดูว่ามันสุกหมดหรือยัง แต่ว่าตับมันจะสุกง่ายนะคะ ตับ จะสุกง่าย เนาะ เราก็คนลงไป ใครมี เขาเรียกอะไร พวกรสดีหรือว่า ซอสหรืออะไรก็ใส่ลงไปนะคะเนาะ ก็ตามใจ บางคนก็ชอบตัดหวาน แต่การไม่ชอบหวานนะคะ ก็จะเลยไม่ไม่ใส่หวานนะคะเนาะ เราก็จะไม่ใส่หวาน นี่นะคะ ก็ใส่หน่อไม้ลงไปเนาะ พอตับสุกแล้วนะคะ นี่นะคะ เราก็ใส่ลงไป แล้วก็ผัดให้หน่อไม้มันสุกเนาะ คนไปเรื่อยๆให้มันสุก แล้วก็ผัดลงไป ถ้าใครมีพริกลูกโดดหรืออะไรก็ใส่ลงไปได้นะคะ แต่ว่าที่ ต่างประเทศมันก็จะหายากสักหน่อยเนาะ เพราะว่ามันอยู่ช่วงกักตัวด้วยนะคะเนาะ นี่นะคะ เราก็ใส่รสดีลงไปหนึ่งก้อน รสชาติจะพอดีนะคะ อืม เราก็คนไปเดี๋ยวมันก็จะละลายเนาะ ก็โอเคแล้วเห็นไหมเริ่มสุกแล้วนะคะ ก็สุกเรียบร้อย เดี๋ยวเราก็ไปตักใส่จานกันเลยนะคะ ใครอยากกินก็มากินได้นะคะเนาะ เสร็จเรียบร้อย เราก็ตักใส่ชามพร้อมเสิร์ฟพร้อมกินได้เลยนะคะ หน้าตาออกมาจะเป็นอย่างนี้นะคะเนาะ ถ้าใครมีพริกลูกโดดอะใส่มันก็จะเพิ่มความเผ็ดแต่หน่อไม้มันก็เผ็ดอยู่แล้วนะคะเนาะ นี่นะคะ ก็หน้าตาก็จะออกเป็นอย่างนี้ ก็มีประโยชน์มากมายนะคะเนาะจากตับนะคะเนาะกำลังร้อนๆเลย เดี๋ยวเราไปกินกันได้เลยนะคะ ก็กินกับข้าวร้อนๆก็ อร่อย เราไม่ต้องทำหลายอย่างเนาะทำอย่างเดียวก็คือกินไม่หมดนะคะเนาะ นี่เยอะมากเลยนะคะ ตับก็ประมาณครึ่งโลได้นะ นี่เราก็ทานกับผักสด อันนี้หวานมากเลยนะ คล้ายๆถั่วบ้านเรานะคะเนี่ยยาวๆเนี่ย